สวนมันนี่ใส่รถไถไถบ่
บ่ ขุดเอา
เอ้า อันเป็นคลองนี่บ่แม่นรถไถติซะ
บ่
โอ้ เฮาล้ำผิดแล้วซั่น เฮาพากไปว่าสวนมันนี่นะ เพิ่นสินาสิเอารถไถไถ บ่ได้ใส่รถไถไถ
บ่
ขุดเป็นคลองเป็นคูขึ้นมาบ่
โดย
โอ้โห
ม่วน
แบบนี้บ่ชีวิตนะ
แม่น
ของตัวเองก็มีอยู่บ่สวนมันต้น
มี
นี่นะครับ น้องเพชร น้องเพชร เพชร
โดย โดย
เพชรก็ได้ เพชรก็ได้บ่ เฮ้อ เพชรเนาะ สบายดีคนสวย
โดย สบายดี
น้องเพชรคนสวย
โดย
สิไปไสมื้อนี้
ไปไฮ่
ไปไฮ่
แม่น
ไปเสียหญ้า
แม่น
หญ้าไฮ่
โดย
ไปนำได้อยู่
ได้
ไปเบิ่งวิถีชีวิตตัวนี้เด้อ
โดย
โอเคบ่
โอเค
เฮาสิไปไกลบ่
บ่ไกลปานใด
เสียไฮ่นี่มันเสียเฮิงบ่ เสียจนแล้ว เสียจักเทื่อปีหนึ่ง
ปีหนึ่งบ่ สองเทื่อ
สองเทื่อ แม่น ข้าวสูงแล้วก็บ่เสีย
แม่น
อันนี้ไปเสียหญ้าเขาหญ้ามัน
หญ้ามัน
หญ้ามัน น้องเพชรคนสวยครับ สัมภาษณ์น้องก็เว้าหลายบ่ได้ มันเขินครับ
โดย
บรรยากาศ ไปนำกันเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ตอนเที่ยงก็มากินข้าวนำกันเนาะ อยู่บ้านเนาะ
โดย
สองสาว เราสิพาไปสวนเรา สวนน้องปานแม่นบ่ สวนโตเนาะ
โดย
โอ้ สวนน้องปานแล้วก็น้องเพชร เข้าไปมื้อนี้คือไปเอาแฮงกันแม่นบ่
โดย
โอ้ พ่อน้องเพชรไปสวนเรา เจ้าก็ไปซอยเพิ่นจังซี่เนาะ โดย โอเค โอเค ไปนำกันครับ ไปนำกัน
ไปสวนนำกันเด้อ
ไปสวนนำกันเนาะ
โดย
เบิ่งครับบรรยากาศเข้าไปสวน สวนมันต้นครับ มันต้นเพิ่นงามๆ แถวนี้เพิ่นเอาหญ้าได้เนาะ ส่วนมากเพิ่นสิมาเอาหญ้าได้แหละ มันก็งาม
เพิ่นได้ใส่ปุ๋ยบ่นี่
สวนมันต้น
ฮะ
ธรรมชาติล้วนๆ ครับทุกคน เห็นบ่นี่
งามดีงาม
วิวขึ้นไปไฮ่เขาเนาะ เบิ่งวิวภูเขาน่ะ ป๊าด อย่างคัก มันก็งามๆ ซะ ทางไปสวนครับนี่ ไปเบิ่งน้องๆ เสียหญ้าเขา บรรยากาศการเดินทาง
ไกลตลอด
เข้าป่าฝ่าดงตลอดครับ ลุยอย่างเดียว เบิ่งครับ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดสวน เพิ่นสิปลูกแซมหมากแตง หรือว่าปลูกแซมต้นกล้วยไว้กินในสวนเนาะ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตแบบว่าปลูกหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างไว้กินเนาะ เห็นบ่นี่ ต้นกล้วยจุ่มหนึ่งนี่กะ ถ้ามันเป็นหมากเป็นเหมิกมากกะได้กินได้นี่ อันนั้นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดครับ แถวนั้น ยังบ่ทันได้เฮ็ด แต่น้อยมันก็สิเฮ็ด แต่ปีก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดไฮ่เขาเนาะ อีกบ่จักปีเพิ่นก็สิเฮ็ดมันต้นเนาะ เพิ่นต้องถางครับ โอ้ ใช้เวลา เหนื่อยแถวนี้ ก็น่าสิมีรถไถขึ้นมาแล้ว เฮาเห็นคลองรถไถอยู่ น่าสิใช้รถไถไถคือกันแถวนี้ วิวงามครับ บรรยากาศก็ดีครับแถวนี้ สุดยอดเลย เบิ่งครับ วิถีชีวิตของน้องเพชร ก็ประมาณนี้เลย ลุยในป่ามัน ทุกมื้อทุกเว็นก็แบบนี้แหละเนาะน้องเนาะ
โดย
นี่ครับ เพิ่นก็สิหาสับไปตามร่อง ตำลองแบบนี้ วิถีชีวิตของผู้สาว ผู้สาวสวนมัน เฮ็ดข้าวไฮ่จักไฮ่ จักไร่ บ่จักซ้ำเนาะแถวนี้เนาะ
ไฮ่บ่
เออ
บ่ได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ บ่ได้เฮ็ดบ่
แม่น
เอาซื้อข้าวกินติซะ
แม่น ขายมันต้นก็ซื้อเขากินเอา
โอ้ มันบ่มีหม่องเฮ็ดบ่ คือจั่งใด
มันบ่งาม
ข้าวบ่งาม
แม่น
โอ้ เฮ็ดมันต้น
เฮ็ดมันต้นมันงาม
นี่แหละหลักๆ ที่ว่าบางเทื่อข้าวมันขาดเขินเนาะน้องเนาะ
แม่น
ข้าวบ่มีกินก็คือเฮาบ่ได้เฮ็ดไฮ่ บ่ได้เฮ็ดนาโดยตรง แต่ว่าก็เฮ็ดมันต้น ก็เอามันต้นนี่ไปซื้อข้าวกิน
โดย
ปีนี้ได้ซักอยู่ติ ปีนี้ เฮ็ดไฮ่จักไฮ่อยู่ติปีนี้
บ่
บ่ได้เฮ็ดเลย
ต้นก็เอาเงินไปซื้อเขา
เฮ็ดแต่สวน
โอ้ เฮ็ดแต่สวน
ต้นสำบายกว่า
สู้ๆ น้อง สู้ๆ
โดย
นี่คือบรรยากาศสวนมันครับ สวนมันต้น มันเพิ่นนี่เพิ่นสิปลูกแบบขุดเด้ ขุดปลูกคือบ้านเฮาตะกี้ ขุดเป็นโพนเป็นโพนขึ้นมาปลูกเนาะ บางหม่องก็ขุดปลูกเลยครับ เบิ่งวิวนะ วิวหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ วิวงามอีหลี สวนมันต้นเนาะ แถวนี้เป็นเขตภูดอย เฮ็ดข้าวก็ต้องเฮ็ดในภูดอย แล้วก็เสียหญ้าก็เสียหญ้าในภูดอย มันบ่มีดินเพียงคือบ้านเฮา นี่ เบิ่งอย่างงามเลยครับ สวนมันนะ อย่างคักเลย ต้องมันครับ อยู่แถวนี้ถ้าบ่มันนี่ โอ้ แย่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย เพิ่นปลูกแบบธรรมชาติเลย งามก็งาม หม่องบ่งามก็บ่งาม เพราะมันบ่มีปุ๋ย เห็นบ่นี่ หม่องงามก็งามขึ้นไปเทิงพุ้น หม่องบ่งามก็ในนี่แหละ เพราะว่าปุ๋ยบ่มีเนาะ ถางไฮ่แล้วก็จูดไฮ่แล้วเอาฝุ่นที่มันเป็นฝุ่นน่ะ เป็นปุ๋ยครับทุกคน ไฮ่น้องปานเนาะ น้องปานเนาะ สาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะ ถ้าสวนอยู่ใกล้บ้านแบบนี้นี่ บ่ได้ห่อข้าวมากินนำแม่นบ่
โดย
เมือกินอยู่เฮือน
โดย
มาตอนจักโมง ถ้าปกติมาเสียหญ้าอีหลีน่ะ มาจักโมง
5 โมง
มาแต่ตอนเช้าก็มาแต่ 6 โมงหั้นนี่
6 โมงเช้า
โดย
แล้วก็ข้าวบ่ถือมาอีก
โดย
เมือกินอยู่พุ้นเอา
เมือกินอยู่เฮือน
จักโมงเมือ
11
11 โมง แล้วก็กินข้าวแล้วก็
กินข้าวแล้ว แล้วก็พักหน่อยเดียวก็ฮอด 1 โมงก็ไปอีก
มาอีก มาเสียหญ้าอีก
โดย
เฮาคือบ่ห่อข้าวมากินเลย เฮาบ่เข้าใจ คือบ่ห่อข้าวมากินอยู่นี่แล้วก็เฮ็ดเวียกเลยนะ
บ่มีบ่อนอยู่หั่น
โอ้ บ่มีเถียง
โดย
บ่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเถียงไว้
โดย
ก็คือ หิวก็เมือกิน พักผ่อนอยู่เฮือน บางเทื่อก็อาบน้ำอาบใน
โดย
เช้าฮ้อนก็มา
โดย
โอ้ น้องเพชรสู้แดดดีเลยครับ เป็นวิถีชีวิตเนาะน้องเนาะ
โดย
สู้ซนเอาเนาะ คันบ่สู้บ่ซนก็บ่มีกินเนาะ ไง เมื่อยบ่ เมื่อยภาษาบูเขาเอิ้นว่า
ฮะ
เมื่อย
เมื่อย
ภาษาบูเด้
ละกะ
ละแก
โดย
ละแกคือเมื่อย
เออ
โอ้ อันนี้ก็คือกัน
แม่
สาวสวยประจำหมู่บ้าน
โอ้
ละแกสะบ่เมื่อยนะ
โดย
มีแต่คนเก่งๆครับสุดยอดเลยเพิ่นพากันเสียหญ้าสวน วิถีชีวิตประจำวันแบบนี้น้องเพชรสิใส่เสียมเนาะภาษาบูกับเสียมคือกันแม่นบ่
เสียม
เสียมแต่น้องนี่สิใส่จักโกะภาษาผู้ไทยจักโกะเนาะน้องปุ๋ยบอกจักโกะน้องใส่งานนี่แบบถนัดมากเลยเด้เฮาเห็นเฮาเบิ่งน้องใส่งานนี่ปั๊บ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 เลยมันชินแล้วเนาะน้องเนาะเฮาเฮ็ดทุกมื้อเนาะ
โดย
โอ้อันเป็นเวิ้งนี่คือของโตเบิดเลยบ่นี่ในนู่นนี่นะ
อ๋อนี่ในเดือน
โอ้เวิ้งนับขึ้นมาจากนี่มาเนี่ยของโตไปฮอดป่านั่น
โดย โดย
โอ้ครับวิถีชีวิตของผู้สาวเขตชนบทเนาะของแท้ครับยืนปัดผมเนี่ย
มาเสียหญ้าซอยเด้อ
เออเอิ้นผู้บ่าวมาเสียหญ้าซอยเนี่ย
มาเสียหญ้าซอยผู้สาวแหน่เด้อ
มันเมื่อยได้นี่เนาะ
เมื่อยแล้ว
น้องว่าต้องเสียยามแดดๆนี่เพราะว่าถ้าเป็นฤดูฝนน่ะเดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นอีกคือเก่าต้องเสียให้มันตายก่อน
แม่ แม่
ว่าไงต้องเสียให้หญ้ามันตายตากแดดตายก่อน
โดย
นี่นะครับก็คล้ายๆกันกับบ้านเฮาแหละบ้านเฮาแดดๆก็เสียหญ้าให้หญ้ามันตายเบิ่งนี่ครับน้องใส่ผ้านะของเห็นบ่น้องใส่ปั๊บปั๊บปั๊บจับแบบเห็นบ่นี่คือจับเสียมเลยนะแบบย่างคล่องนะแบบเพิ่นเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อนะมันชินแล้วนะแบบเห็นบ่ปึ๊บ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 เลยเห็นบ่โอ้แต่ละคนผู้สาวแถวนี้สู้ซนคักเฮ็ดเวียกจักหน่อยก็จูมันบ่น้อง
แม่
เพราะว่ามันแดดร้อนน่ะก็ต้องเมื่อก่อน
โดย
ตอนบ่ายๆแดดอ่อนก็มาใหม่เนาะ
โดย
จูดงจูคือกลับครับคำว่าจูนี่ภาษาบรูก็คือกลับเนาะ
โดย
ดงก็คือบ้าน
แม่
จูดงก็คือกลับบ้านกลับเฮือนเมื่อกินข้าวกินน้ำอยู่พุ่นไปพักผ่อนแล้วก็แดดอ่อนๆเพิ่นก็สิมาเฮ็ดใหม่เพราะว่าแถวนี้เพิ่นสิเฮ็ดงานตอนเช้าๆเนาะแม่นบ่เพชร
แม่
เพิ่นมาเฮ็ดเช้าๆเพราะว่าถ้าสวยน่ะแดดมันร้อน
มันแห้งแดดแล้วก็เฮ็ดบ่ได้
แดดแห้งมันสู้แดดบ่ได้ก็เลยต้องเฮ็ดตอนเช้าๆแล้วก็พอสายมาก็เมื่อพักผ่อน
โดย
ตอนบ่ายอ่อนๆแดดอ่อนๆก็มาใหม่เป็นวิถีชีวิตแบบนี้ครับเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เพิ่นสิบ่มีห่มมีหยังมาเซาตอนเที่ยงอยู่ในสวนในไร่เลยได้เพิ่นสิคือหิวข้าวก็มากินอยู่บ้านกินข้าวแล้วก็พากันกลับมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อแบบนี้แหละครับวิถีชีวิตของสาวๆเขตชนบทเนาะ ไปรับจ้างจีนนี่คือไปรับจ้างหยัง
ไป <laughs> ถางป่า
ถางป่าไม้วิกนี่
โดย
มื้อละเท่าไหร่
มื้อละ 120,000
มื้อละ 120,000 กับประมาณ ถ้าให้ตีกลมๆ กับประมาณ เอา 200 ซะเนาะ ประมาณ 200 หรือว่าประมาณ 100 กว่าบาทประมาณนี้เนาะ ไปค่ำ ไปเช้าค่ำกลับบ่
โดย
มื้อละ 120,000 ก็ต้องไป ลูกอยู่เฮือนกะเอื้อยเอาให้
โดย
เจ้าก็ออกมาหากินเนาะ มันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะน้องเนาะ มันเป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตครับของน้อง เฮากะมาเล่นนำน้องสองเทื่อสามเทื่อเลยแหละ แต่ผู้นี้เฮามาหาลาวดูครับ ลาวออครับ
เออ
สวนมันนี่ ใส่รถไถ ไถบ่
บ่ ขุดเอา
เอ้า อันเป็นคลองนี่บ่แม่นรถไถติซะ
บ่
โอ้ เฮาลำผิดแล้วซั่น เฮาพากไปว่าสวนมันนี่นา เพิ่นสินาสิเอารถไถไถ บ่ได้ใส่รถไถไถ
บ่
ขุดเป็นคลองเป็นคูขึ้นมาบ่
โดย
โอ้โห นี่ครับ ที่เห็นเป็นคูนี่ เฮาตอนแรกเฮาพากว่าน่าจะเป็นรถไถ พอแนมไปก็เห็นคูเป็นคูไปเลยนี่ แต่ถามน้องว่าเอากระจกขุดเอา
โดย เอาจก
เฮากำลังสิถามว่าโตจ้างไถเท่าใด กำลังสิว่า นี่ครับ เฮาเห็นเป็นคูนะนี่ เป็นคู เป็นคูนี่ เฮานึกว่าเพิ่นเอารถไถไถแล้วก็เวลาฝนตกแล้วมันก็เลยขาดเล็กๆ น้อยๆ แต่บ่แม่น ขุดเอาเลย
โดย
เอาแฮงหมู่คือกันนี่
บ่ บ่ได้เอาแฮง
ตอนขุดน่ะบ่ได้เอาแฮง
โดย
โตเฮ็ดเอง
โดย
แล้วก็ตอนเสียหญ้าก็จั่งเอาแฮงหมู่
เอาแฮงหมู่
โอ้โห สุดยอด
อยากเอาก็เอา บ่อยากเอาก็
เอาตอนเสียนี่ แต่เฮาบ่อยากเอา เฮาก็เฮ็ดเอง
แม่น
แต่กะส่วนมากกะ เอาแม่นบ่
แม่น
มันเมื่อยแม่นบ่
แม่น
เมื่อยแฮงบ่ตอนนี้
แม่น
เมื่อยแฮง เมื่อยแฮงคัก
เมื่อย
ผู้บ่าวก็บ่มาซอยเนาะ
แม่น
บรรยากาศครับ แบบบ้านๆ ครับ คุยหยอกกับน้อง เว้านัวหัวม่วนไป คันสิถ่ายน้องเสียหญ้าจุกๆ จุกๆ ไปซื่อกะ ย้านบ่มีคนเบิ่ง แล้วบ่วันนี้ จู้บ่วันนี้
โดย
จูดงเนาะ
เออ
กลับบ้านหาอาบน้ำกินข้าวเนาะ
โดย
จูจะดอย
จูจะ จูหยังเกาะ
จูจะดอย
โอ้ จูจะโดย หมายถึงจูกินข้าว
เมือกินข้าว
โอ้ จูจะโดยก็คือ เมือกินข้าว กลับบ้านกินข้าว กลับเฮือนกินข้าว โดย แม่นบ่ หลังจากเสียหญ้าสักพักหนึ่ง ก็สิพากันจูครับ กลับบ้านไปกินข้าวกินน้ำอยู่บ้านครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ เลย เบิ่งวิถีชีวิตน้องๆ เนาะ เขตชนบทเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเดินทางกลับครับผม ไปหากินข้าวกินน้ำอยู่เฮือน จูดงเนาะ
โดย
บ๊ายบายนะสาว บ๊ายบาย <laughs> โอ้ ดีหลายแล้ว บ๊ายบาย เฮาได้เที่ยวนี่ นี่แหละครับทุกคน ทางไปไฮ่ไปสวนของแท้ ไคแน่แต่มื้อนี้แดดบ่หลายเนาะ ถ้าแดดหลายเนี่ย โอ้ งานเข้ากันทันทีเลย มันสิฮ้อน มานี่ก็ได้ประโยชน์นิดนึงครับ ลาวถางทางให้ครึ่งหนึ่ง
นั่นน่ะ
เห็นบ่ บรรยากาศแบบบ้านๆ เลยครับ แต่ขึ้นมาแถวนี้ ถ้าขึ้นไปแถวสวนน่ะ เฮามองไปทางไกลๆ น่ะ โอ้ วิวครับ วิวงามอีหลี วิวแบบสวนงามๆ เลย นี่ครับ ของแท้ครับ เข้าป่าฝ่าดงสองมื้อแหละ ลุยอย่างเดียว ขาลุยของแท้ ใจถึงพึ่งได้ <laughs> ไปทุกหม่อง เมื่อวานนี้พากันบุกสวนกล้วย มื้อนี้บุกป่าหน่อไม้ เข้าสวนมัน